เดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟังเด้อ
ว่าเอาว่า
อันทีมงานมานำกันนี่มีผมช่องเดียวที่โทรไปถามเพิ่นแล้ว
มันวางไหน
เพิ่นให้มาแล้วตัวเลขนะ
ที่
อืม
แม่มาแล้วบ่
เอา ก็ถือว่าเอาตัวเลขน้องลำไพไปนำเนาะที่เว้าให้ฟัง
ว่าเมื่อ
มื้อนั้นโทรไปถามเพิ่นก็เลยบอกว่าขออนุญาตถ่ายทำบันทึกเสียงได้บ่เพิ่นว่าได้อยู่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน
อืม
ในความฝันนั่นเพิ่นฝันว่า
น้องชายตายมา
น้องซ้ายครับนั่นแสดงว่าเพิ่นโทรบอกแม่แล้วเด้นี่
น้องชายตาย แต่ว่าเพิ่นไม่ได้บอกตัวเลขกันว่าน้องชายตายซื้อ
โอ้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นน้องซ้ายคนที่เพิ่นมาบวชให้กัน
อืม
ตาย
ติดต่อทางแม่หนูแดงบ่
ตัว แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยคือว่าน้องลำไพเนาะ
น้องลำไพ
แม่ของน้องลำไพแม่หนูแดงนี่เป็นแม่ของน้องลำไพเดี๋ยวพี่น้องจะบ่เข้าใจ
ครับ เดี๋ยว
มื้อนี้มาตามตัวเลขแม่หนูแดงแหละเพราะว่าเคยฝันแม่นคือกัน
ว่ามัน ว่านักข่าวบอกเลยว่าคือเพิ่นมาหาดอกเกิดสบายใจอยู่นะเพิ่นเอามาหานะว่าเพิ่นบ่ได้ออก
เรา ฝันดี
ว่ามันคันถือหลายว่าล่ะเพิ่นบอกไอ้901นั่นน่ะ
ถือว่าหลายดอกถือเพราะได้ใส่นิดๆน้อยๆอ่ะบ่กล้าซื้อหลาย
นี่ เพิ่นบอกตัวเดียวแม่นเด้อสามตัว
บอกตัวเดียวบอกตัวเดียว90
9 901
09หันละหันละ
ครับ
เพิ่นส่งให้อยู่แต่ว่า ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ทัน
แม่นบ่
ก็แม่น่ะเป็นคนบอกเพิ่น
แม่น งวด
ฮะ
แม่เป็นคนบอก
บ่หั่น
เด้
แม่เป็นคนบอก
ก็ 63มันก็ถือได้ล่ะฟันหน่อยน้องลำไพอายุ23ปีฮอด13ตัวเนาะยายอึ้งหันเนาะ
น้องไผอายุ36
6อัน36 แม่นเพิ่นว่านกจิกหัวเพิ่น
36 มันนกกี่หัวน้องลำไพ
แม่นก็เลยตีเพิ่นอายุ36ปี
เอ้า
ก็เลยออก 63
ก็เลยออก63
63
นกจิกหัวเพิ่นก็เลยตีเพิ่นว่า
นกจิก ครับ
63ตัวเดียว
ตัวเดียว
63ตัวเดียว
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปพร้อมคุยไปนำเด้อนี่ครับ
เอางวดนี้ฝันแล้วติ
วันนี้ บ่ฝันนางดอกฝันว่าแต่ว่ามี60กับหยังก็ย้าย20ปียังเวียนน้อยนี่แม่
นี่หยังไผมาบอก
ฝันแบบใด
คนอยู่บ้านนี่ล่ะเขาว่าเลขออกแล้วอันนั้นไม่ใช่แดงนะเลขออกหยังล่ะเนาะ คือว่า60กับ30เขาคือวางสี่วางเสี่ยวเขาฝันยังเวียนแม่ยังเวียนเสียยังเวียนนี่ล่ะ
โอ้
มันต้องเป็นแสก
ฝันกลางเว้นอ๋อ
แม่น
โสกันในความฝัน
แม่นความฝัน คือว่า60กับ30คือวางสี่มันได้ยินเขาว่ามาเขาวางสี่ความฝันนี่ความฝัน
โอ้
ความฝันฝันกลางวันแสก
ความฝันความฝัน ว่า60วางสี่ห้องแม่ขึ้นเอาสิซื้อมันก็น่าว่าจัก50 บาท <laughs> ความฝัน
หก
ๆได้ซื้อ 50 บาทอยู่
60 กับ 30
แม่น
ฝันว่าคนโศกันมาเลขออก60กับ30
แม่นคนโสกันคนโสกันคนบอกกันนะเลขออกหยังล่ะเนาะ เพราะว่า60กับ30นี่หลายเงินแดงเขาวางซื้อกับความฝัน
อืม
เขาเลยบอกเด็กน้อยฟังก็ดอก ว่ามันแม่นบ่ลองซื้อเบิ่ง
น้องลำไพเพิ่นได้โทรมาบอกบ่ งวดนี้
บ่อย่าบอกเพิ่นว่าใกล้มื้อจังสิโทรมาบอกว่าซั่น
ยังบ่ อืม
มันวันที่เท่าใดล่ะยายวันที่10 12สิ12น่ะคือตีนวันก่อน เรียกกันเนี่ยก็สิอันเด้อว่า14กุมภาพันธ์
ฮะ
วันครูมันยังอ่านซื้อเลยเด้มันยังสิออกซื้อเนี่ยวันครูน่ะ
จักแล้ว
16น่ะ61
สิออกอยู่บ่ล่ะ14นั่น
บ่ฮู้นำ
ฮะ
มันเคยออก
มันเคยออกวันครูแหละ มันครูว่าผ่านมาแล้วเนาะ
มันสิออกเหรอ
พากันเอาเก้าอี้มานั่งไงเก้าอี้พุ่นเนี่ยพุ่นไหม
ว่าเป็นหยังล่ะครับผมยืนไล่ครับ
เอาบ่เป็นหยังครับ
เก้าอี้เนี่ย มาแม่ม พาไปยอมของมีหมู่หลายแต่เนาะมื้อนี้เนาะว่า
ครับเอามาเครื่องเดียวด้วยครับนี่
พานะคะว่าพี่เบิดเตี้ย
ครับเอา
ท่านได้เบิดครับ
มาแค่1/4 ที่นี่
ถ้าแม่นออกวันเฮ็ดจังไดล่ะฮะ
ว้ายดังแล้วแม่นแดงดังเลยเหรอ
อืม มีแดง
น้องลำไพบ่ทันได้โทรมาบอกว่าติ
บ่อย่าไปให้แม่โทรมาบอก
แต่ว่าเดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟังเด้อ
ว่าเอาว่า
อันทีมงานมานำกันนี่มีผมช่องเดียวที่โทรไปถามเพิ่นแล้ว
วางไหน
เพิ่นให้มาแล้วตัวเลขน่ะ
ที่
อืม
แม่มาแล้วบ่
เอา ก็ถือว่าเอาตัวเลขน้องลำไพไปนำเนาะที่เว้าให้ฟัง
ว่าเมื่อ
มื้อนั้นโทรไปถามเพิ่นก็เลยบอกว่าขออนุญาตถ่ายทำบันทึกเสียงได้บ่เพิ่นว่าได้อยู่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน
อืม
ในความฝันนั่นเพิ่นฝันว่า
น้องสายตายบ่
น้องซ้ายครับนั่นแสดงว่าเพิ่นโทรบอกแม่แล้วเด้นี่
น้องสายตาย แต่ว่าเพิ่นไม่ได้บอกตัวเลขกันว่าน้องสายตายซื้อ
โอ้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นน้องซ้ายคนที่เพิ่นมาบวชให้กัน
อืม
ตาย
มันเป็น36คนทิ้ง
บัดนี้
อืม
อุ้ย
อายุน้องซ้ายเพิ่นนั่น35
มาบูดบอกอุ้ยอุ้ย
เออ
สามฮอดวันที่
14 เมษายน 36
14 เมษา35 ปีเต็มย่าง36
อืม
เอาละเพิ่นก็บอกความฝันให้ฟังเพิ่นบอกว่า
อืม
น้องชายเพิ่นนั่นอายุ35เพิ่นเลยบอกเอาศูนย์ใส่เพราะว่าตาย
แมน อืม อืม
เพิ่นเลยว่า035นั่นแหละ
อืม
แต่ว่ามันเกิดวันที่14
อันนี้ บัดนี้
มันวางไหนเนี่ย
ในความฝันนั่นมีผู้เฒ่าผู้หนึง
อืม
บอกเพิ่นไปเบิ่งเลข
ฝาลง
ฝาโลง
อืม
ไปเบิ่งฝาโลงแล้วเพิ่นว่าบ่เห็นตัวเลข
บ่เห็น
บัดเห็นเลขอยู่ข้างโลงเพิ่นว่านั่นเพิ่นบอกให้ฟังเลยนี่
อืม อืม
อันโทรไปสัมภาษณ์เพิ่นมื้อนั้น
อืม
เพิ่นเห็น2 821บ่คันจำบ่ผิดเด้อนี่
อืม อืม
เลขสามตัวนี่แหละแต่ว่าอาจจะ เว้าไม่อาจจะสลับเนาะแต่มันเป็น821หรือ1128นี่ละที่เพิ่นบอกแล้วก็
เนี่ย
035เพิ่นบอกซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยถามเพิ่นว่า มักส้นโตมีบ่ตัวเลขเพิ่นบอกว่า มัก30นั่นบาดนี้มาตรงกับความฝันแม่หนูแดงเด้นี่
ฝันแม่ดีบัดนี้
แต่ว่า30นี่เพิ่นจัดไว้แล้วเพิ่นว่ามักคัก
มัก30
เอาพี่น้องเข้ามาที่หลังก็
แต่ว่ามื้อคืนน่ะฝันดีค่ะมื้อคืนฝันว่า
นั่น
คนตาย แต่ว่าคนตายนี่หัวติดกันอยู่สามหัวนี่คนนี่แต่ว่ามีแต่หัวแต่ว่าร่างคนไปใส่บ่ฮู้แต่ว่าเห็นแต่หัวติดกันอยู่สามหัว ฝัน
สามอีกแล้ว
ฮะ
ก็สามอีกแล้วเนาะ
แม่น
หัวก็กลมๆเนาะ
แม่
สามมาแรง
50 60นั่นแล้วหัว
แต่ว่าร่อนที่บุญเกิดพศ30 31 31
บัดที่นี่ปัดตัวใดบัดที่นี่สรุปตัวเลขเอา
เอาสรุป
เขียนให้หน่อย
สรุปตัวเลขให้
สรุปเขียน
ถ้าแห้งก็แห้งก็คือแม่หนูแดงมากคือ30ล่ะ
เอาไปโย
30
ล่ะ
เอา
เอาแม่หนูแดงมักตัวใดครับจะได้เอา
30กับ60
30กับ60เอา
เอา
เหียนๆสั้นๆเลย30 60เนาะ
แม่นแต่ว่าน้องไผบ่
น้องลำไพมีตัวใดนะก็
น้องลำไพมี821
821
กับ035
กับ035
แล้วก็03
03ก็อยู่น้ำของ
ก็เอ้ยนั่นละก็ตัด
หนูแดงก็เด้ไม่ต้องหลายเอา
มีแค่นั้นละเพิ่นบอกแค่นั้นมื้อนั้นทั่วไป
บ่ได้บอกหลายก็พ่อแม่ใบพ่อใหญ่ใบหรอก ไม่ใบพวกเจ้าน่ะ รัตนบุรี
กูไปบ้านกูสิไปเบิ่งก่อนน่ะ
เห็นว่าพ่อใหญ่นอตเตี้ยแปดแรงแปดดังแปดแล้วทุกแผงไม่มีเลขแปดเลยครับไปที่นอตตี้เอ้ย
เฮ้ย เฉาเนี่ยเตี้ย
มันดังมาสั่นเนาะมีแปดข้อตัว
เออ
ทั้งสามตัวสี่ตัวหนึ่งถ่ายมันจักติดจักกัน
บ่ เอา
เขาโยมเพิ่นว่าสันนอตเตี้ย
หนุ่มไม่คักเตี้ย
โยมยังทักได้ล่ะ
ธรรมดาไม่ผิดไม่ถูก
มัน
บ่ว่ากันนะครับ
เขาว่ากันซื้อเนาะ
ผู้บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันจะออกตัวใดดอก
ไม่ว่าเพิ่นก็อยากได้
035
ครับ
03นั่นน่ะ
แม่นบ่
035
035
ความฝันน้องลำไพเพิ่นฝันว่าน้องชายเพิ่นตายน้องชายนั่นอายุ35เพิ่นว่าเพิ่นเลยเอาศูนย์ใส่
1
กับ821
821
หรือ812หรือ128นี่แหละในนี่แหละ
เอาให้เพิ่นกลับเอา
ให้เพิ่นกลับเอา
035กับ812
ให้ FC กลับเอาเอง
ครับเอาสำนักละ
แต่ว่าตัวเพิ่นมักที่สุดนั่นเพิ่นบอกว่า3003นั่น
เออ
มาตัวเดียวกัน
ครับ
เดียวกันกับของแม่ดูแดงเลย
มาตัวเดียวกัน
บ่ได้กินน้ำเด้อ
30
เอาบ่เป็นหยังครับ
60 035 821เอาพี่น้องลองไปนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับความฝันของแม่หนูแดงตรงกับน้องลำไพ
เอาให้เราถือตัวเลขให้นะสิได้ถ่ายนำกันหลายๆกล้องเทียเดียว ตัวเลขให้เราถือไปให้อ่ะ
บ่จ้าโอ้ยแมวแดงสมาสีดังเถอะเนาะ
ครับ เอา
บางหนาคนเด้อ
โอ้ยมันเป็นสีแดงมันบ่ค่อยชัดเด้อบาน
เด้อ
ชัดบ่จ้าชัดบ่
อีแม่คำหน่อยเอ้ยเพิ่นมาเอาเลขเอาเบอร์ให้เขาเจ้าถือให้เขาเจ้าได้อยู่ได้กิน
3060 035แล้วก็821
เขาสิมาด่าข่อยอีกติ
ต้องอัด
ฝันน้อง
บ่ด่าหรอกครับ
มาด่าหัวข่อยคือพ่อยันนอตตี้เด้
ให้เป็นแนวทางนะครับ ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
เอามาสิหลายสิตัวละ20 บาทพอ
มันแดงคือ
มือบังตัวเลขมันบ่ชัดเดี๋ยว
ไม่ชัดป่ะล่ะ
เอาลงต่ำเนี่ยไหนเออ
อันปากกามันก็บ่ค่อยออกอะนะ
อย่าบ่ชัดคือเก่าเออเอาตัวนี้จะชัดกว่าเนาะเอาสีนี้เขียนดีกว่านี่เออนี่
เอาลง
ถ้าสีแดงแล้วมันเป็นเงา
ยายเอาว่าหัวเข้าหน่อย
อ่ะอันนี้นี่
เออนั่น
ใส่ละมันจะหัว
เออนั่นแหละ
มันสิได้กล้องสุโตเอาพี่น้องบาด
เอาจดแคปพี่น้องมาที่นี่
แคป FC แคป
แคปแคป
035 821 3060
โอ้มันยายแดงออกข่าวอีกแล้วเขาว่า
ดังอีกแล้วไม่ใช่แดง
เอาแม่หนูแดง
ก็มันจะอื่นให้ดัง
ถ้าเพิ่นอยากซื้อสาดให้บอกเบอร์โทรเพิ่นได้บ่หาเพิ่นโทรมาซื้อ
เบอร์โทรสิ
ศาสตร์หลายว่า
ครับ
สาดเพิ่นบ่อยากแล้วค่ะ
โอ้เอาถ้าอยากซื้อสาดตำเองกับมือน่ะสาดไหล
ทักกันไปได้ไอ้
ฮะ
เพจน้องลำไพก็แล้วกันเนาะ
แม่น
เออเออ
เรียกไปน้ำ
ครับทักไปในเพจน้องลำไพเด้อ
เพราะว่าแม่ในแดงบ่รู้จักเพจดอกค่ะ
ครับเพจน้องลำไพก็ชื่อว่า
นี่หยังล่ะฮะ
เพจเรา
แล้วพักเนี่ยพอนี่นะ
เหนื่อยก็พัก
ถ้าไม่รักก็พอ
ถ้าเขาไม่รักก็พอ เอา
เข้าไปซื้อสาดได้
ซื้อเพจเพิ่นทักเข้าไปซื้อสาดเพิ่นจะได้โทรบอกแม่หนูแดง
โทษเนาะ
ครับ
ได้แล้วเนาะจ้ะ
ครับ
โอเคจ้ะ
ครับผม
ขอบคุณ
ได้แล้วขอบคุณมากๆครับ
หนูแดงที่ให้แนวทางเด้อ
แนวทางแนวทาง